บ๊อบสั้นข้างหลังทุยตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมแบบนี้นะคะ ผมก่อนตัดค่ะ ชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ ไม่มีน้ำหนักค่ะ บอกยาวแล้วค่ะ ไม่เข้าทรงแล้วค่ะ ต้องการให้พี่ศรีตัดเป็นบ๊อบสั้นหลังทุยให้นะคะ พี่ศรีก็จะขึ้นทรงค่ะ ตัดในส่วนของด้านหลังนะคะ โดยการยกมือเล็กน้อยค่ะ พี่ศรีจะยกมือนะคะ ให้ต่ำกว่าชั้นที่เราแบ่งนะคะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ผมสไลด์แบบนี้ค่ะ ด้านล่างยาวนะคะ เราก็จะตัดออกค่ะ กำหนดความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ชอบสั้นแล้วก็ตัดสั้นหน่อยค่ะ ชอบยาวแล้วก็ตัดยาวอีกนิดนึงค่ะ แต่เคสนี้นะคะ ต้องการที่จะตัดสั้นหน่อยนะคะ จะได้อยู่ได้หลายเดือนหน่อยเนาะ ผมก่อนตัดก็จะมีผมขาวค่ะ พี่ศรีก็จะขึ้นทรงตัดก่อนนะคะ แล้วจะทำการย้อมสีค่ะ หลังจากได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เห็นการสไลด์ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ คลิปของพี่ศรีนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะสอนใครนะคะทุกคน แต่เพียงแต่ว่าพี่ศรีทำคลิปเพื่อแบ่งปันแนวทางการทำงานของพี่ศรีค่ะ ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ตามแนวทางของตัวเองได้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ พี่ศรีแบ่งผมมาค่ะ เพื่อกำหนดความหนาให้กับความทุยนะคะ โดยการใช้ฐานล่างเป็นเกณฑ์ค่ะ จะยกขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้ฐานล่างเป็นเกณฑ์ค่ะ เราก็จะได้ทรงผมสไลด์ที่หนาขึ้นนะคะ ตัดผมก็เหมือนกินข้าวค่ะทุกคน บางท่านก็บอกอร่อยนะคะ ตัดผมก็เหมือนกันค่ะ บางท่านก็อาจจะบอกว่าสวย บางท่านก็อาจอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ามาตรฐานคนเราต่างกันค่ะ พี่ศรีเป็นช่างตัดผมแนวบ้านๆนะคะทุกคน บางคนอาจจะบอกว่าเหมือนช่างสมัยเก่าค่ะ สมัยเก่าหรือสมัยใหม่นะคะทุกคน ก็ต้องผ่านการฝึกการเรียนจากพื้นฐานทรงเดียวกันค่ะทุกคน แล้วก็ไปดัดแปลงเป็นแนวทางของตัวเองนะคะ ช่างบางท่านนะคะ ก็เก่งมากค่ะ เพราะว่าเขาเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ เขาทุ่มเทกับการเรียนนะคะ ไม่ว่าจะทำงานกี่ปีนะคะ ถ้าเป็นช่างเสริมสวยก็ยังต้องเรียนรู้นะคะ พี่ศรีทำผมมา ยี่สิบ ปีนะคะ ทุกคนก็ยังต้องเรียนรู้ค่ะ เพราะก็จะมีคนที่เก่งกว่าเราอีกเยอะแยะค่ะ แต่เราก็พอมีความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ ที่เราจะเอาไปแบ่งปันช่างมือใหม่หรือคนที่สนใจค่ะ ส่วนคนที่เขาเก่งกว่าเรา พี่ศรีก็ไปดูค่ะ ไปศึกษาหาความรู้นะคะ อยู่เรื่อยๆนะคะทุกคน ตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ แบ่งผมมานะคะ เพื่อกำหนดความทุยค่ะ ให้เห็นชัดขึ้นนะคะ ตัดเชื่อมไปตามแนวของนิ้วเราค่ะ ส่วนของด้านหน้าพี่ศรีก็หวีมาด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ ตัดเฉียงเฉียงตามแนวของนิ้วเราค่ะ เราก็จะได้ทรงผมสไลด์ในส่วนของด้านบนนะคะ ใช้ฐานข้างล่างค่ะเป็นตัวเชื่อมนะคะ หาฐานบนฐานล่างตัดตรงกลางออกค่ะ ตัดผมก็เหมือนการสร้างบ้านนะคะทุกคน เราต้องออกแบบไว้ในหัวเราก่อนว่าเราจะเอาทรงไหนจะตัดยังไงนะคะ เราถึงจะตัดลงไปค่ะ เราอย่าตัดไปด้วยนะคะ แล้วก็ออกแบบไปด้วยนะคะ แต่เราจงออกแบบให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราก็ตัดค่ะ ตามที่เราออกแบบไว้ค่ะ ก็จะทำให้งานเราเสร็จง่ายค่ะ แล้วก็ได้ทรงตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนสั้นยาวขึ้นอยู่กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าจะเป็นตัวกำหนดนะคะ ว่าจะเอาสั้นแค่ไหนยาวแค่ไหนนะคะ เราจะตัดตามใจเราไม่ได้ค่ะ หลังจากเราได้ สั้นยาวตามที่ลูกค้าต้องการแล้วนะคะ พูดคุยกันเกี่ยวกับทรงเรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงจะเป็นหน้าที่ของเราในการออกแบบทรงผมนะคะ ให้ได้ทรงใกล้เคียงกับที่ลูกค้าต้องการค่ะ เก็บรายละเอียดในส่วนของด้านล่างค่ะ ตรงไหนไม่เท่ากันนะคะ เราก็ตัดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูนะคะ ตัดสั้นทำให้ผมดูหนาค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ ชอบสบายนะคะ ไม่ละต้นคอ ก็จะได้ทุยประมาณนี้ค่ะ บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะ